ในช่วงสกู๊ป MAYA ON TOUR ของเราวันนี้ค่ะ เราจะพาไปดูนะคะที่หวานใจคู่นี้เขาควงกันไปงานนี้ด้วยคุณ คุณบอยปกรณ์นะคะควงสาวเฟย์ค่ะ tag team ด้วยคริสพีรวัตรเตตะวันเฟยพัฒน์นะคะมาร่วมเปิดประสบการณ์ความชิลเหนือระดับรูปแบบใหม่นะคะในช้าง Cold Brew Cool Club นั่นเองคุณผู้ชมเป็นอย่างไรมีบรรยากาศมาฝากกันด้วยค่ะ ช่วงสิ้นปีนะคะเป็นช่วงแห่งการเฉลิมฉลองสำหรับทุกคนค่ะ ไม่เว้นหนุ่มขี้เล่นอย่างบอยปกรณ์นะคะ ที่เขาสร้างความประทับใจให้กับหวานใจสาวอย่างเฟย์พรปวี ที่ควงแขนกันไปสัมผัสประสบการณ์ความชิลเหนือระดับในรูปแบบใหม่กับช้าง Cold Brew Cool Club นะคะที่เขาได้ชวนไปล่องเรือสุดหรูค่ะ ชมความงามของแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืน พร้อมกับดินเนอร์สุดพิเศษอีกด้วย และก็ยังได้สนุกต่อนะคะกับ private party นะคะ พิเศษมาก ๆ เลยบน rooftop ของบางรักริเวอร์วิวค่ะ โดยงานนี้นะคะยังมี สาม หนุ่มคริสพีรวัตรนะคะเตตะวันค่ะ และก็มีเฟยพัฒน์ร่วมเป็น Special Guest ในยามค่ำคืนความพิเศษนี้อีกด้วย วันนี้นะคะเรามีเสียงสัมภาษณ์จากพวกเขามาฝากกันด้วยค่ะ
ครับผมก็วันนี้ครับผมสองคนครับก็มาร่วมงานช้าง
ค่ะ
Cold Brew Cool Club นะครับผมคลับสำหรับคน
Cool Club
cool cool นี่
<laughs>
คิดเองอันนี้คิดเอง
คือพี่บอยเป็นคน cool หรือ
ฮะความจริงแล้วก็เป็นแบบว่าคลับสำหรับคนที่แบบรักเพื่อนนะครับ อยากจะแบบมาชิลๆมาสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ก็พาทุกคนเนี่ยไปลงเรือนะฮะประสบแบบไปสัมผัสความ
อือฮึ
cool ความชิลกับช้าง Cold Brew Cool Club ด้วยครับผม
ได้ออกงานอีกครั้งหนึ่งคู่กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไปสักพักเนาะ
ใช่ ผมกับเฟย์ก็ออกอีเวนต์ด้วยกันล่าสุดก็ประมาณสองเดือนมั้งครับฮะแต่ว่าก็จะมีงานประปรายพวกงานแบบถ่ายนู่นถ่ายนี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังเขินอยู่ไหม
ไม่
เขินไหมผมเฉยๆแล้ว
เอ้ย
นี่ผมอยู่ในวงการมานานแล้วครับ
ไม่เสียอาการเลย
เป็นคน cool ๆนะวันนี้
ผมคูลๆวันนี้ผมคนนี้ผม cool ๆฮะ
ไม่เสียอาการแล้วเนาะ
ไม่เสียอาการไม่เสียอาการ
โดนแซวก็ไม่นะคะ
เฟย์อะคะเฟย์ก็ปกติค่ะ เราเฉยๆ
อืม cool ๆวันนี้
นี่ cool ๆวันนี้มาในลุค
cool ๆวันนี้ keep cool
cool ๆใส่ชุดสีดำ
ฮะแต่ก็ความจริงมันก็ไม่ได้เขินอะไร มากแล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนกับก็ก็โดนสัมภาษณ์อะไรมาบ้างแล้ว ออกงานด้วยกันมาทำงานด้วยกัน
พูดไปหมดทุกอย่างแล้วเนาะ
ใช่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 
เหลืออะไรที่ยังไม่ได้บอกไหมคะ
ไม่ละค่ะ
ครับผม
นี่นะครับพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรา
อ่ะให้เกียรติพรีเซนเตอร์ได้กล่าวปาฐกถาสักนิดนึงครับ
ครับผมสำหรับช้าง Cold Brew Cool Club คือมันคือวันนี้มันเป็นกิจกรรมที่แบบว่า คือเป็นการนั่งเรือนะเออมันไม่ใช่แค่มันเป็นกิจกรรมอันหนึงของ
อ่า
Cold Brew ครับช้าง Cold Brew ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจไม่ใช่แค่แบบว่านั่งเรืออย่างเดียว แต่มันมีเพลงฟัง
โอ้มีเพลงเพราะๆจาก
ฟังเพลงชิ
ฟังเพลงชิลๆอ่าใช่
ศิลปินมืออาชีพเลย
ลๆอาหารสุดหรู
มีแบบมี
อืม
ใช่
อ่า
มีพี่ทอมใช่ป่ะมีโบกี้
ครับ
ใช่โบกี้ไลออน
ไลออนเออ
มีไฮป์ด้วย
ไฮฟ์ไฮฟ์เอ้ยอยากฟังไฮฟ์มาก
อืม
อยากฟังมาก
ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่ามันแบบพอกินข้าวเสร็จ ฟังเพลงแล้วก็ปาร์ตี้ต่อ
อืม after party อีก
เออมันคือผมรู้สึกว่าช่วงนี้อากาศมันจะเย็นขึ้นแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีกับการนั่งเรือดูบรรยากาศชิลๆอากาศ
อืม ใช่ฟังเพลง
ครับ
อากาศไม่ร้อนแล้วทำให้รู้สึกว่าเออเหมือนได้ออกมาพักผ่อน
ใช่คือเราไม่ได้
ใช่
take ว่าเรามาทำงานเลยมาเที่ยวมาเหมือนมาชิลอ่ะมาชิล
อืมมา มาชิล
ใช่เหมือนมาชิลใช่
กับเพื่อน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามาก
เลยครับ
ๆ ที่จะเชิญชวนทุกๆคนมาครับ
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าบัตรสามพันอ่ะ คุ้ม
คุ้มมากโห
คุ้มโคตรโคตรคุ้มมากๆถือว่าถูกมาก
อืม
คือเรือลำใหญ่มาก
แล้ว ใช่
อืม
น้องๆไททานิก
เออน้องๆเททานิกเลย
น้องๆแทนอีกเลย ว้าว
เฮ้ยแต่เรือลำใหญ่จริงคือปกติเราถ้าเราแบบไปเองเราก็คงไม่ได้ขึ้นลำใหญ่ขนาดนี้
ขนาดนี้แน่นอนใช่ครับ
อ่าใช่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 
ใช่ครับ
วันนี้เราจะไปล่องเรือเขาด้วย
ไปครับ
ครับ
กิจกรรมของเราเรือยังเตรียมอะไรไปบ้างครับ
ใช่ครับ
ก็ก็ของผมเตรียมเพลงมาร้อง
คริสพิรวัตรครับ
เน
ครับ ใช่ครับ
่
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวจอยๆกันครับทุกๆคนครับ ใช่ครับ
ครับ ก็เฟยเฟยเฟยตั้งหน้าตั้งตารอพร้อมชิลอย่างเดียวเลยครับตอนนี้คืออยากขึ้นไปเสพบรรยากาศด้านบนมากครับตอนนี้
ครับผมของผมก็มาเตรียมมาชิลมาถ่ายรูปแล้วก็มา hang out กับเพื่อนเหมือนกันครับซึ่ง
นี่
มาพิสูจน์ให้รู้ว่าคนไม่ ไม่ได้ cool มากก็มาได้
อ่
นี่
ช้างก็บูแบบคือคนแบบดู
า
โกโก้กังๆก็มาได้
นะ
เออ
<laughs> คนน่ารักน่ารักก็มาได้
เออเออเออ
ที่สำคัญคืออยากมาลองชิมช้างโคบูซะหน่อยวันนี้
เออ
ต้องจัดแล้ว
ครับผม
และตอนนี้นะคะยังร่วมสัมผัสประสบการณ์ความเหนือระดับนะคะในรูปแบบใหม่ของช้าง Cold Brew Cool Club ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคุณผู้ชมค่ะก็มีบัตรจำหน่ายแล้วค่ะที่ Facebook บางรักริเวอร์วิวซึ่งนอกจากจะล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วค่ะก็ยังได้สนุกกับทัพศิลปินมากมายที่มาเพิ่มความสนุกไม่ว่าจะเป็นคุณทอมอิสรานะคะเดอะพาร์กินสันค่ะเดอะทอยค่ะและก็ยังมีโพลีแคทลุลาซาร่าซาโลลานะคะมีวาเลนติน่าพลอยด้วยค่ะแล้วก็มีวงพอสอะตอมชนกันค่ะและก็ยังมีไฮฟ์อีกด้วยค่ะยังไงก็ต้องไปติดตามนะคะมากมายเลยจริงๆสำหรับศิลปินที่จะมาจัดหนักความชิลเหนือระดับนะคะแต่ว่าต้องบอกว่างานดีๆแบบนี้นะคะอากาศดีมากๆช่วงนี้ต้องรีบไปนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อนนะคะ
Maya on Tour